สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มี หล่อโบราณหลวงปู่ทวดครับ ปี05นะครับ เตารีดใหญ่ มาให้พิจารณากันนะครับ ว่าการหล่อโบราณนั้น หล่อแบบไหน ทำอย่างไร ขององค์นี้ก็เพิ่งได้มานะครับ พิจารณาองค์แรกก่อนครับ องค์นี้จะสวยกว่าองค์นี้ องค์นี้ศอกแขนจะ ไม่ชัดเจนนะครับองค์นี้ องค์นี้ก่อนนะองค์นี้จะสวยกว่า เป็นพระหล่อโบราณ ปี 2505 ก็66 ปีแล้วนะครับ เดนติดพอกเลยต้องมีหลงเหลือนะครับ ทำความสะอาดไม่หมด ร่องรอยขอบข้าง รอยตัด การแต่งตะไบ ไม่ได้ ปานีตมากนะครับเหมือนที่เซียนถือ หลังมันแผลบเลยครับ ตะไบเรียบปิ๊บ แต่นี่ตะไบพอ เรียบยาวตะไบพอไม่ให้บาดมือ ด้านหลังก็มีแหง มีบุ่ม นี่ครับนี่ รอยขอบเหรียญ เป็นพระหล่อครับพระหล่อแท้ๆ นี่ครับการตบใบการอะไรไม่เกิน นี้นะครับ ส่วนเนื้อเดี๋ยวเราไปส่องกันดูทีขยายดูนะครับ มองแบบนี้ก็เป็นทองแดงนะครับ แต่จะผสมหรือเปล่า น่าจะผสมนะครับ มีออกเหลือง แต่ทองแดงก็คงรู้ว่ามันจะแข็งมาก พวกนี้ก็คงชัด ส่วนอีกองค์ นี่ครับซอกแขน เป็นที่การทำรอบหุ่น เนื้อ ช่างที่ปั้น มันจะพอกดินอาจจะพอกไม่แน่น ได้หลุด ออกมาก็การทำรอบหุ่นทำให้ตรงนี้เป็นเนื้อเกิน ครับ พระรุ่นเดียวกัน ทำพร้อมกันหน้าตายังผิดเพี้ยนเลยครับ เพี้ยนกันนิดๆนะครับ เพราะพระนี่ไม่ได้สร้างจำนวนน้อยนะครับ ดูขอบข้าง ตรงนี้ที่ผมเหมือนกัน ขอบเกล็ดขอบข้าง มันจะคล้ายๆกันนะครับนี่ คล้ายๆนะครับไม่เหมือน การตัดเหมือนกัน ตัดออกจากช่อมีเม็ดเกิน มีดินพอก พอกหุ่นที่พึ่ง เหมือนกัน ตรงปลายจะมีแองเหมือนกัน แต่ หน้าตาจะ คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันทีเดียว ช่วงนี้มีซอกแขนมีเนื้อเกิน ติด เป็นที่ อัดดินแน่นๆตอนสำลอก ฝุ่นออก แต่หลุดออกมาด้วย นี่ครับ ไม่ทำให้มีเนื้อเกิน เตารีดใหญ่นะครับ ถ้าล้างดินออกให้หมดเม็ดบัวก็เด้งๆเลยนะครับเนี่ย เม็ดบัวน้ำแบบ คมมาก มีไม้ก็เก็บไว้งั้นนะครับ สวย เดี๋ยวไปดูดินพอกกันนะครับ เรามาชมผิวพระกันครับ ดิน ที่ใช้พอกหุ่นนะครับนี่ พระนี่ ยังมีดินหลงเหลืออยู่นะครับ ที่บางท่านเรียกว่าดินไทยนะครับ เป็นสีขาวๆครับนี่ละเอียด ในความละเอียดนี่พอขยายดูแล้วจะมีเม็ดทรายละเอียด ละเอียดมากครับ เป็นตัวยึดเกาะให้ความมีความแข็งแรง การแตกร้าว มันเทคอนกรีตแล้วเราสัตเอาหินผสมนะครับใส่หินไปนะครับแบบเดียวกัน แต่ประมาณนั้น นี่ พอเราขยายขึ้นไปหน่อยจะเห็นเม็ดทรายละเอียดมาก ทั้งสององค์นะครับ คือล้างออกเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้พิถีพิถัน ไม่ได้ขูดคัดออกให้หมด เต็มหลงเหลือ พระนี่เป็นพระที่ว่า นูนมากครับ นะครับ นูนมากๆ ทำตามมองนะครับ ถึงมันนูนมาก ผมพาย นะครับ ดูความนูน เกือบเซนนะครับเกือบเซนติเมตรนะความนูน พระทางด้านหลังก็ประมาณเซนกว่าครับ พระที่นูนมากนะครับ นูนดำ ครับ ไปชมใกล้อีกนิดนึงขยายดูอีกนิดนึงเห็นไหมครับ ชั้นล่างจะมีสีดำๆครับเนี่ย ที่ติดกับองค์พระ นี่ครับ แล้วมีฝ้าขาวๆขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง นี่ครับ อย่างที่เห็นในรูปเลยครับนี่ เป็นโลหะผสมนะครับ นี่ครับนี่ รายละเอียดละเอียดมาก ครับ ขยายดูขึ้นมานี่ครับจะเห็นเม็ดทรายนี่ครับละเอียด นี่ครับ ตัวยึดเกาะ เพิ่มความแข็งแรง ไม่ให้ เบาแตกร้าว เหมือนกันทั้งสององค์นะครับ ขอบคุณ มีการ ด้วย นี่ทั้งสองทำนะครับ บางทีก็ทางงามบุญวัว ทาชั้นเดียวนะครับ ทา 3-4 ครั้ง เพื่อให้ติด หุ่น ขาวๆนี่ครับเป็นดินไทย ที่ครอบหุ่น นี่ครับ ถ้าเราขยายดูมันจะเห็นได้ชัด นี่โลหะผสมนะครับ ดูสเก็ตของโลหะนะครับนี่ ขึ้นตามมุม พิจารณากัน แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ